วันที่เราหยุดเรียน
เฮ้ยเกียบไปโรงเรียนแกล้งป่วยดีกว่า
อีฟลูกทำไมไม่ไปเรียน อุ้ยตัวร้อนจี๋เลย พักผ่อนนะวันนี้ เดี๋ยวแม่ลาครูให้ จ้าแม่ ฮัลโหล วันนี้แกป่วยเหรอ วันนี้ไม่มีเรียนเลยอีฟ ทำไมไม่มา พี่เจมส์คนที่แกชอบวันนี้เขามานั่งเรียนในห้องพวกเราด้วย เจมส์ไอ้ยายนุ่นมันไปนั่งแล้วกระหนุ่งกระหนิ่งกับพี่เจมส์อยู่เนี่ยอุ๊ยมาป่วยอะไรวันนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยร้อยวันพันปี เสียดายจังน่าจะไปเรียน
ตอนเที่ยง
อีฟไม่ว่าแกอยู่ที่ไหนแกต้องมาโรงเรียนให้ได้เลยตอนนี้พี่แนน6/5กำลังตบกับพี่จิ๊บดาว TikTok ฮะ เรื่องชาวบ้านแบบนี้แกพลาดได้ยังไง ฉันรีบไปถ่ายคลิปลง TikTok ก่อนนะช้าเดี๋ยววิวไม่เยอะ แต่หยุดวันนี้พลาดเลยอะ
ตอนบ่าย
อะไรยะนางอีฟทำไมแกไม่มาโรงเรียนวันนี้แกพลาดมาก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 ถึงมากที่สุดเพราะวันนี้โรงเรียนหนองบึงห้วยของเราจ้างแบ็คพิงค์มาเล่นด้วย เนี่ยแกลิซ่าจะขึ้นแล้วแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพลาดช็อตเด็ด ร้อยวันพันปีไม่เคยหยุดเลย